สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำผมสีๆนะที่อยู่ในนี่นะคะ ที่อยู่ใน TikTok กันนะคะ ที่เขาทำกันนะแต่วันนี้เราจะมาสอนกันนะคะ ให้อย่างแรกให้กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็กดบวก โอเค ก็กดตรงนี้ตัวเลขหนึ่งที่มีอะไรซ้อนๆกันอยู่ก็ไปกดรูปกล้องนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นรูปนี้ก็แล้วกันค่ะ ก็ขยายหน่อย อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ กดยกเลิกไปเลย แล้วก็กดตรงนี้นะคะ มาไว้ข้างล่าง แล้วก็กดตรงเลขสองให้มันขึ้นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เราจะเอาเป็นผมสีนี้ โทนแดงส้ม อ่า อ้าวโอเค แดงส้มนะคะ มา มาแดงส้มกันเลย นี่นะคะ โอเค ออกนอกเส้นไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปก็ไปกดตรงแปรง แล้วก็มีฟิลเตอร์อยู่ให้เรากดไปเบลอฉากหลังนะคะ เบลอนะคะ กดเบลอฉากหลัง แล้วก็เป็นสิบห้านี้นะคะ เพราะว่าสวย มันจะออกมาสวยนะคะ แล้วก็ให้กดมีเลขสองอยู่ตรงนี้ เพราะเราไปกดเลขสอง ให้เราไปกดตรงธรรมดาใช่ไหมคะ เลื่อนลงมาเจอนี้ แล้วก็ เลย แล้วก็ได้แล้วนะคะ อย่าลืมมาไปทำตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ